สวัสดีค่ะ พบกับพีช Wonderpeach เช่นเคยนะคะ และคลิปวันนี้เนี่ยเรามาเจอกับ Favorite of the Month ประจำเดือนสิงหาคม ของที่ใช้แล้วชอบเดือนนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เราไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าเราเหนื่อย <laughs> พี่ไม่ค่อยสบายนะคะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็อาจจะแบบว่ามีแบบหายหายเงียบๆไปบ้าง แล้วก็จากที่ไม่สบายแล้วเดินทางบ่อยทำให้หน้าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยินเล็กน้อย ถ้าจะอาจจะเห็นก็คือจะเป็นสิวช่วงนี้ แล้วก็แบบมีตรงนี้ คือรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เยอะจังสิวแบบมาบ่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่ไม่สบายเสร็จก็มาอยู่ในช่วงที่วันนั้นของเดือนของผู้หญิงเราแน่นอนว่าหน้าต้องเละแน่ๆ ก็เลยกลับมาใช้ตัวหนึ่งที่เป็นยานั่นก็คือ Benzac นะคะ Benzac เอ ซี ห้าเปอร์เซ็นต์ เรารู้สึกว่าเฮ้ยป้าพอลล่าไม่ไหวว่ะมันไม่มันไม่ช่วยอะไรสำหรับเราตอนนี้เราก็เลยไปจัดคุณ Benzac มานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของสิวอุดตันรวมถึงสิวอักเสบด้วย พี่ก็ทาแบบทั่วหน้าที่เป็นสิวอุดตันรวมถึงสิวอักเสบอะมันก็ช่วยให้สิวอักเสบแห้งลง แล้วก็สามารถกดสิวออกมาได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะสิวอุดตันอย่างเงี้ยกดออกมาได้ง่ายมาก แล้วก็แบบสิวพวกเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยบางครั้งเราสะกิดก็หลุดแล้วอะก็เลยรู้สึกว่า Benzac เอ ซี เนี่ยมันเป็นแบบยาสามัญประจำบ้านที่หาของเก่าไม่เจอก็เลยไปซื้ออันใหม่มานะคะ พี่ใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทาก่อนล้างหน้า ห้าถึงสิบ นาทีนะคะแล้วล้างออกจ้ะตามนั้นนะคะสำหรับสิวอีกชิ้นหนึ่งไม่ใช่สกินแคร์แต่เป็นแปรงล้างหน้า พี่เคยใช้แปรงล้างหน้ามาหลายยี่ห้อก็ดีแต่ไม่ถึงขั้นเอามาเป็นแบบอ๋อฉันชอบมากเลยอย่างงู้นอย่างนี้ยี่ห้อนี้แพงมากนะคะบอกตรงเลยโคตรแพงเลยอะสำหรับแปรงล้างหน้าเราก็เลยไม่คิดจะซื้อเพราะว่ามันแพงมากแต่ว่าโชคดีที่แบบขอขอบคุณพี่เชอรี่ที่แบบเชิญไปงานของ Clarisonic อะนะคะก็ได้ Clarisonic รุ่น Mia Fit จริงๆคือ Mia Mia Fit มานะคะตัวนี้เป็นแปรงล้างหน้าของ Clarisonic ที่เหมาะสำหรับการพกพาเพราะมันขนาดเล็กจริงๆเขาจะมีที่ชาร์จที่เป็น wireless มาด้วยแปรงตัวนี้ดียังไงสำหรับพีชเลยนะพี่ชอบมากๆเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเราอะละเอียดขึ้นสะอาดขึ้นไม่ได้สะอาดแบบว่าอุ๊ยรู้สึกรูขุมขนแบบทะลุทะลวงแต่รู้สึกว่าผิวมันแบบผิวมันผิวมันเนียนขึ้นมากผิวมันรู้สึกว่าแบบรูขุมขนนู่นนั่นนี่มันละเอียดขึ้นนะคะวิธีการตัวนี้ไม่ได้เป็นแปรงที่แบบสั่นแล้ววนๆๆนะคือมันแค่สั่นของมันคืออย่างเงี้ยมันไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะฉันต้องเอฟเฟกต์ขนาดนี้เลยเหรออืมแล้วก็วิธีการใช้ก็คือแบบเราใช้การแปรงของเราเองแปรงแบบตามแนวขนแล้วก็ใช่พิษพิษบวกกับการที่เราล้างหน้าตามแนวขนเรารู้สึกว่ารูขุมขนเราอะสะอาดขึ้นแล้วก็ อย่างช่วงนี้พี่จะเป็นสิวอุดตันบ่อยมาก แบบเม็ดเล็กๆเล็กๆเนี่ยก็ลดลง แล้วยิ่งแบบช่วงข้างจมูกสิวเซียนตรงเนี้ย มันหลุดไปเลย มันหายไปเลยแบบว่าใช้ น้ำแบบเหมือนจืดๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะแบบขึ้นมาแบบว่าพร้อมที่จะปาดออก เฮ้ย คือมันเป็นแปรงล้างหน้าที่ดีมาก แล้วก็ผิวละเอียดขึ้น ผิวเนียนขึ้น ดีงาม แต่แพงมากเช่นเดียวกัน ถ้าแบบว่า budget ถึงแล้วอยากจะซื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เชียร์เนาะ มาที่โหมดแต่งหน้ากันบ้าง อันนี้หลายคนคุ้นหน้าก็คือ Maybelline Super Mineral ยี่สิบสี่ แต่ว่าไม่ได้มาเดี่ยวๆ พีทมีโอกาสได้ลองใช้ตัว Infallible Stay Fresh Foundation จาก L'Oreal นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่เน้นเรื่องของความติดทนคุมมันหน้าแน่น แต่ข้อเสียของมันที่พีทได้มาคือสีมันเข้มและมัน drop สีเข้มกว่าผิวนิดนึง แล้วก็ drop ด้วยนะคะ มันก็เลยเข้มไปอีกประมาณสองเฉด ก็เลยมาผสมกัน ปรากฏว่าพอผสมคุณสองคนนี้ปุ๊บ ได้ finish ที่ดีมาก เพราะมันไม่แน่น คือตัวนี้ก็จะบางกว่าตัวนี้ใช่ไหมคะ ได้ finish ที่อยู่ระหว่างกลางของความแน่นกับความ everyday look อะแล้วเฉดสีดันพอดีมากๆ เพราะตัวนี้พี่ใช้ บี โอ สอง ตัวนี้คือ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เป็นโทนเหลืองที่พอดีกับหน้าแล้วก็ไม่ได้ drop หน้าไม่เทาไม่หมองคือผิวดีมาก และติดทนด้วย ถ้าใครกำลังมองหาที่รองพื้นที่ติดทน แต่ว่าถ้าเฉดสีได้ก็ลองเอาตัวนี้นะคะ แต่ว่าพีชเฉดสีไม่ได้ไง ก็เลยลองผสมดูปรากฏว่าได้ finish look ที่ดี ได้เนื้อผลิตภัณฑ์ที่เวลาเราลงกับผิวหน้าเรารู้สึกสบายผิวมากกว่าลงตัวนี้เดี่ยวๆ แล้วก็ติดทนระหว่างมันดีงาม ชอบ เอ่อรองพื้นแล้วมาถึง palette หน้ากันบ้างดีกว่า ตัวนี้เนี่ยใช้ไปแล้วในลุคของปูปรายานะคะ ก็อาจจะเห็นแล้วนั่นก็คือ Hourglass Ambient Lighting Edit นั่นเอง เปิดดีกว่า มันสะท้อน นี่ ถามว่าทำไมชอบคุณคนนี้ พี่มีโอกาสได้พาคุณคนนี้ไป ถ่ายงานคอนวีอะเนาะ ไปถ่ายงาน แล้วก็ เราต้องแต่งหน้าเองวันนั้นแต่งโชคดีที่กระเป๋าเครื่องสำอางไปเพราะต้องแต่งหน้าเอง แล้วใช้อันนี้แล้วรู้สึกว่าแบบถ่ายรูปออกมาแล้วแบบหน้ามันนวลมาก คือไฮไลท์ก็ไม่ได้ shimmer เม็ดใหญ่ contour ก็ไม่ได้แน่นปังจนเกินไป แล้วก็ blush on สองสีเนี้ยมันแบบมัน สวยมาก คือถ้าใครอยากซื้ออยู่แล้วอันนี้ก็จะเชียร์เข้าไปอีกนะคะ ว่าแบบมันดีงามมาก มีหลายคนถามว่าพี่คะอายไลเนอร์ที่ไม่แพนด้าแนะนำตัวไหน ส่วนตัวพีทเป็นคนที่หนังตาไม่ได้มันมากและไม่ได้มีปัญหาแพนด้าเท่าไหร่ พีทก็เลยอาจจะแบบให้คำตอบที่ดีที่สุดไม่ได้ แต่ว่าลองตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็ลองไปลองกันดูก่อนนะคะ แต่พีทไม่ confirm แบบฟันธงฉับๆว่า อันนี้ดีมาก แบบไม่เลอะแน่นอนอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่ามัน ติดทนระดับหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้คือ Gino McCray The Professional Makeup Eye Crayon นะคะ สีที่พี่หยิบมานี้เป็นสีน้ำตาล คือช่วงนี้ชอบใช้สีน้ำตาล แล้วรู้สึกว่าตามันหวาน แล้วก็แต่งง่าย ลุคที่ออกมามันดูsoft ลงมากกว่าการใช้อายไลเนอร์สีดำประมาณนี้ แล้วการที่มันเป็นดินสออะค่ะ มันก็จะมีความฟุ้งๆอยู่ระดับหนึ่งเนาะ ตัวนี้ได้มาเขาส่งมาให้แล้วเราก็แบบ เฮ้ย made in Germany ด้วย เราก็แบบลองไปในลุคแต่งหน้าด้วยใช้เครื่องสำอาง Beauty Buffet ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะอัพน่าจะอัพสัปดาห์หน้ามั้ง แล้วปรากฏว่า เฮ้ย มันเนื้อดีมาก แล้วก็มีความแน่นสุดๆเลย ติดทนระดับหนึ่งนะคะ ไปแบบลองละลายน้ำแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันติดทนมากเลยอะอยากให้ไปลองดูกันสำหรับคนที่มีปัญหาหนังตามันนะคะ แต่ก็อย่างบอกไม่confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะไม่ไหล อันนี้ก็อยู่ที่สภาพหนังตาน้ำตา blah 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 บริเวณรอบดวงตาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ เฮ้ย ข้ามไปคอนซีลเลอร์ใต้ตา ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการเอามาไฮไลท์มาช่วยให้ใต้ตามันดูbright แล้วก็สดใสสว่างไสวขึ้นนะคะ ตัวนี้คือ Gino McCray The Professional Makeup Under Eye Concealer คือได้มาพร้อมกัน สอง อันนั้น อันนี้เนี่ยเหมือนเป็นปากกาไฮไลท์ใต้ตา ปกปิดได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขั้นปกปิดมากนะคะ พีชใช้คู่กับคอนซีลเลอร์ใต้ตาอีกทีหนึ่งช่วยให้ใต้ตาเรานี่แบบ ริ้งขึ้นมาเลยนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันก็สามารถทดแทน วาย เอส แอล ป้าชาลอตของเราได้ ซึ่งราคาถูกกว่าแบบมหาศาลอะไรเงี้ย ลองไปดูกันนะคะของ Gino McCray แต่งตาเมื่อกี้อายไลเนอร์ไปแล้วใช่ไหม อันนี้เนี่ยเป็นวิงวิงที่พี่ทาอยู่ที่ตาตอนนี้เลย คือรู้สึกว่าแบบฉันชอบสีตาวันนี้มาก มิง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 หลายคนอยากจะไปตาม Color Pop ตามพีชแต่ว่ามันก็หาซื้อยากนิดนึง Color Pop เนี่ย shimmer glitter มันสวยงามมาก ตัวนี้ให้ผลที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็มีความติดทนระดับหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือ Mamonde Vivid Touch Stick Shadow นะคะ สีที่พี่ติดมาตัวนี้เนี่ยเบอร์ ห้า นะคะ เป็นสีออกแชมเปญ ครีมชมพู shimmer แบบวิ้งกระจาย แล้วก็ที่สำคัญคือติดทน เนื้อดีมาก หาซื้อได้เมืองไทย อืม ไปลองดูกันนะคะ แบบวิ้งสวยอะ ปิ๊ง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 มาสคาร่าดีกว่า แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ามาสคาร่าตัวนี้ไม่ได้กันน้ำ อืม แต่มันให้ขนตาที่แบบสำหรับคนที่มีขนตาอยู่แล้ว และเป็นคนที่ขนตาไม่ได้ตกมากนะคะ ตัวนี้คือ Catrice Glam and Doll False Lashes Mascara ค่ะ บอกเลยว่าแบบมันให้ลุคที่เป็นตุ๊กตา มีความ glam มีความสะพรึงสำหรับพี่พี่ชอบนี่คือปัดประมาณ สองถึงสาม รอบ แล้วก็รู้สึกว่าขนตาเรามันดูแบบ I'm a Barbie girl อะไรอย่างนี้เลยนะ แบบสะพรึงขึ้นมาเด้งขึ้นมา แล้วก็สีดำดีนะคะ ตัวนี้ชอบแปรงปัดง่ายด้วยเพราะว่าแปรงเขาค่อนข้างเป็นแปรงหวีขนตากันดีกว่าก่อนที่เราจะลาจากบริเวณตาไปนะคะ ตัวนี้คือ Nessie Choice Horse Hair Felt Lashes เอช สองสาม เป็นขนตาปลอมที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความใหญ่ความสะพรึงมากมาย ตัวนี้เนี่ยพีชชอบใช้ติดลุคที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันคงความสดใสธรรมชาติไม่แกลมไม่ปังจนเกินไป ตัวนี้สวยมากแล้วขนดีมากเป็นขนตา ยี่ห้อรุ่นที่พีชชอบมากนะคะนั่นก็คือ Nessie Choice ขนม้านั่นเอง ไปลองดูกันนะคะ เขามีเบอร์หนึ่งที่พีชชอบถ้าใครชอบความ glam ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะจ๊ะ ลิปสัปดาห์นี้นะคะเรามี สาม ตัวด้วยกัน อันแรกอันนี้อ่าที่ตั้งแต่อันที่รีวิวไปนะคะ ตัวนี้คือ Kylie Makeup เอ้ย ไม่ใช่ Kylie Matte Liquid Lipstick Lip Liner นะคะ สีที่พี่ชอบคือสี Candy K ค่ะ Candy K ก็จะเป็นสีที่ออกแนวชมพูตุ่นตุ่นหม่นหม่นแต่มันให้ลุคที่แบบปังให้ลุคฝรั่งให้ลุคแบบ กับคอนแทคเลนส์สีเทานะ อือหือดีงามมากนะคะ แล้วพี่ชอบเนื้อของเขา ชอบมากอ่ะ อืม ชอบมากอ่ะ <laughs> บอกไม่ถูกจะใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ ตอนอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยก็แบบหยิบมา lip liner เนื้อดี แต่พี่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยทา lip liner ก่อนที่จะทาลิปสติกเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่า มันดีทั้งสองอันอะถ้าใครที่อยากซื้อก็แนะนำเข้าไปอีก หรือถ้าแบบยังตัดสินใจไม่ได้อะไรเงี้ยไปดูปังหรือพังลิปไคลี่นะคะ เดี๋ยวลิงก์ไปข้างล่างให้ อีกตัวหนึ่งนั้น อันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับลิปที่ชอบเมื่อเดือนที่แล้ว อันนี้คือ Maybelline Lip Flush นะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นที่เป็นสีเดียว ไม่ได้เป็นรุ่นขนมชั้น สีอันนี้คือ ซี ศูนย์ ซี โอ ศูนย์ หนึ่ง หรือว่าน่าจะเป็นโทน Coral นะคะ เป็นแบบแดงอมส้มนิดนึง พี่ชอบใช้ตัวเนี้ยในวันชิลๆวันสบายๆของเรา วันที่เราทาแค่มามองแล้วก็ปัดมาสคาร่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันให้ลุคที่ดูสดใส แล้วก็มีความชุ่มชื้นของลิปค่อนข้างดีนะคะ เราไม่ได้อยากทาลิป matte ทุกวันเนาะไม่นั้นปากมันก็จะ สงสารปากอะ และลิปที่ทาอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวใครถามว่าทาลิปอะไรอยู่ฉันตีนะ <laughs> ลิปที่ทาอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้คือแบบประทับใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มาก ๆ ที่เขาทำลิปออกมาได้ดี นั่นก็คือ Eve and Boy นะคะ เบอร์ วี แอล ศูนย์ สาม ตัวนี้เป็น Intense Velvet Lip สี Covent Garden นะคะ สีจะเป็นโทนชมพูนูด สวยมากและเนื้อดีมาก ดีมาก เนื้อแน่นกลบสีปากมิด แล้วก็ให้ลุคที่ดูเกือบ matte แต่ไม่ matte ซะทีเดียว ก็ทำให้ปากเราดูอวบอิ่มสวยงาม มาสายยาทาเล็บกันบ้าง เราไม่ค่อยรีวิวยาทาเล็บเท่าไหร่ เพราะว่าพีเป็นคนที่ทาเล็บได้ ห่วยแตกมาก แต่สีนี้ต้องพูดเพราะชอบมาก อันนี้คือ Jill Stuart นะคะ แพงอีกแล้ว โดนด่าไหมเนี่ย ตัวนี้คือสี ห้าสิบสาม นะคะ เป็นสีนูดที่พูดดีสุภาพเรียบร้อย เป็นการเป็นงานเข้าวัดเข้าวา อะไรได้หมดคือแบบ มันจะโฟกัสหน้าใช่ไหมเนี่ย เออ คือชอบมากแล้วเนื้อค่อนข้างดีมากนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีรูปโพสให้ดู อืม ชอบอะชอบอะชอบ จริงๆจะบอกว่าหมดแค่นี้แหละ เพราะว่าเดือนนี้ไม่มีซีรีส์ ก็ยังดูด็อกเตอร์ไม่จบ ทั้งที่มันจบไปแล้ว ยังไม่มีเวลาไปดูเลย แล้วก็อยากดูเรื่องวีมากๆ เดี๋ยวพี่ๆจะไปดูขอบคุณทุกคนที่แนะนำเข้ามากันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ฉันชอบมาก ringlight ที่หนีบได้ และความ <laughs> ความครีเอทีฟของ Wonderpeach นั้น พีชไม่ได้เอามาเซลฟี่นะคะ มันเป็นไฟเนี่ยออกมา แล้วก็แบบหนีบกับมือถือเอามือถือก็ไม่มีตรงนี้ หนีบกับมือถือแล้วก็แบบเซลฟี่เปิดไฟใส่หน้าอย่างนี้ พี่ได้มาจากร้าน Tuna Light นะคะ ร้านไหนจะเอาไปใช้ก็รบกวนเครดิตนิดนึง พีชทำอย่างนี้ค่ะอ๋อฉันก็มีกระจกใหญ่ด้วย สมมติเป็นกระจกใช่ไหมเราก็จะหนีบที่กระจกของเรา แล้วเราก็จะใช้กดสิวค่ะทุกคน คือพีชแบบใช้ไฟนี้ส่องช่วยในการกดสิวมันดีมาก บอกเลยมันช่วยให้เราไม่พลาดนะคะ ก็เขาแบบปรับได้สามระดับมั้ง แล้วก็มีใส่ถ่านอะไรเงี้ย ก็แบบพกพาสะดวกมากเข้าเข้าไปร้านอาหารอย่างเงี้ย เราอยากต้องการไฟเพิ่มบางร้านมันมืดใช่ไหมก็จัดตัวนี้ส่อง อืม ดี ดีงาม คือมีไว้ชีวิตดีนะคะ จบหมดเท่านี้แหละสำหรับ Favorite ประจำเดือนสิงหาคมนะคะหวังว่าจะถูกใจคนที่เป็นแฟนสิงหาคมขออภัยที่มี High End หลายชิ้นไปหน่อย แต่ว่าชอบจริงๆ ก็ถ้าใครที่แบบมีก็มีคนต้องมีคนชอบทั้ง High End Counter Brand แล้วก็ Drugstore ใช่ไหม ทำให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมีทำเป็น all time favorite drugstore หรือว่าถูกและดีที่ พีชชอบมากๆอะไรเงี้ย ถูกและดีบางอันมันถูกและดี แต่เราอาจจะไม่ได้ชอบมากๆนะถูกไหมเป็นแบบ number one ถูกและดีแต่ละหมวดหมู่ แต่ละหมวดหมู่ เออ นะ หวังว่าจะ น่าจะถูกใจหลายๆคนคลิปนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน เดี๋ยวขอเวลารวบรวมไป list รายชื่อแป๊บหนึ่งนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ยังไงวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้ว ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เขาด้วยนะคะ กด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 ไลค์ กด love ก็ได้ แต่ไม่มีให้กด love ก็กดไลค์แทนละกันใครที่อยากติดตามพีชต่อไปก็กด subscribe channel ของพีชด้วยนะคะ คอมเมนต์เมาท์มอยกันได้ ถ้าแบบมีเวลาจริงๆจะตอบแต่พีชอ่านทุกคอมเมนต์แบบก็จะพยายามกดไลค์นะจ๊ะ วันนี้พีชก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ